อ่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Z.v.H.K Cast Game Channel ครับ ตอนนี้เราอยู่ หัวแดง แสงสว่างเอ่อดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆ ท้องฟ้า กระจก แล้วก็รูปมือ อ่า เออเราอยู่กับพวกนี้นะ อ่า เออ มันก็คือ เออ เราก็อยู่กับพวกนี้ อืม จริงๆแล้วเราอยู่กับเกม Saint row The Third นะครับ โอเค มีภารกิจ
The Luchadors use Rusty Needle as a front for distributing their steroids.
ไม่ใช่ ภารกิจ มา มาตอนนี้
I heard a big shipment's coming through there right about now.
อืม มาได้ทุกจังหวะมาก ยังเปิดรายการไม่เสร็จด้วยนะ สักหน่อย สักหน่อย ก่อนทำภารกิจเนาะ อยู่ไหนวะ ไกลไหม ไกลไม่ว่า อย่างนี้นี่ ข้างๆร้านปืนเลยไหมอืม โอเค ไป โอ้ ใครบังอาจมาทำอะไรแถวนี้ ที่มุมหัวมุมชัวร์ โอเค มาละ อยู่นิ่งๆดิ เฮ้ย
Someone had better buy me a drink.
อืม เดี๋ยวมาไว้พบกันหลังเสร็จพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ น่าจะดีกว่า โอเค งั้นเดี๋ยวไว้พบกันหลังตัวตรงนี้นะครับ เออ ตกลงไม่ได้ทำอะไรเลย มันหายไปเอง งั้นเราก็มารับภารกิจเลย อืม จะได้ไวๆ กลับไปอีกเหรอ เออ ไม่ใช่นี่ว่า เอ้ยใช่
Pierce, you worked out a way to hurt Stag yet?
เออไม่ใช่
Yeah, Viola's on her way to meet me now.
Viola?
We need her, uh, talents.
What are you planning?
Just swing by. I'll fill you in.
อืม ตอนนี้ผมยังไปไม่เป็น ในอนาคตผมจะไปให้ได้ <laughs> พอดียังไม่ชำนาญ ไม่ใช่ยังไม่ชำนาญดิ ยังไปมั่วๆอยู่ ไปไม่ถูกใจท่านผู้ชมอีก อืม เดี๋ยวมี เดี๋ยวได้เป็นเรื่องอีก ก็เลยไม่ค่อยอยาก อืม อืม เมื่อกี้เหมือนทับคน ใช่คนเหรอ อืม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 
Huh. Oh, look. Pierce can read.
อืม
Girl, I ain't gotta explain myself to you.
พิส อ่านได้ด้วยเหรอ นี่เห็น ไหม
Stag is using Nightblade as their mascot. We snatch the punk,
เอ่อ
And we draw out Stag.
มันเยอะเกินไป บางที
set it up right, we get the drop on those motherfuckers.
Um, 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 um,
เออเอออืม
um, um, excuse me?
ขอโทษนะ ครับ
Can you, can you sign this?
ขอช่วย
What the fuck is this?
ช่วยเซ็นได้ไหมครับ
Dude, that's Johnny's comic.
อะไรเนี่ย
He sold his likeness to Ultor. They're making a movie out of this shit.
มัน คือ อะไรสักอย่าง
Remind me to call Evil Lee about this.
มันคือ
Thank you.
การ์ตูน ของ
So how do we find Burke?
จอห์นนี่ครับ อืม
Chump could be anywhere.
ใช่
Look, we lay the right bait, he'll come to us. That's why I need you and the new girl.
มันเยอะ ไปผมอ่านไม่ทันขอโทษนะครับอืม
My name's Viola.
ฉันชื่อเวล ล่า
Your name's the Bloody Canoness.
ชื่อของเธอ ชื่อบรอดเอ่อบา
You can't be serious.
อะไรสักอย่าง
Works for me.
ทำเพื่อฉันเถอะ ทำงานเพื่อฉัน อืม ประมาณนั้นครับ อ่า ตอนนี้ก็ยังได้ทีละนิดทีละนิด เดี๋ยวอนาคตจะรัวๆหน่อยครับ ต้องให้ได้เลย อย่างน้อยก็ ฝึกๆ
I feel ridiculous.
ถือว่าฝึกนะครับ
You're working the slutty nun angle better than I would.
แล้วทำไมชุด เป็นผู้ชายฟะเนี่ย อืม
Trust me.
I didn't get a master's in economics to look like a slut.
What did you get a master's in economics for?
ชุดเอารถนี้ดีกว่า <laughs> อย่างน้อยก็นั่งได้สองคนละ ก็มาสองคนเลยนะ จะได้เร็วๆ
Are we sure Burke will even be at the P R Center?
I met this clown. He's probably on set doing lion face, lemon face right now.
He that serious about his work?
อ๋อ
No, he's that deluded about being Nightblade.
นอนนอน นอนนอน
It's a sickness, believe me. After that, I can use a massage.
ชน ตัวแล้ว ชนซ้ำอีก อืม โอเค
Is there a plan?
As Nightblade's archenemies, we act out a kidnapping.
งั้น เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ครับ
I doubt it'll be that simple.
เมื่อถึง อ่า ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้ว โอเค นี่ เพื่อไม่ให้เปลืองคลิปนะครับ ก็เลยต้อง
Keep your gun hidden.
ตัดตัดบ้าง
Uh,
โอ้รถเละหมดเลย
somewhere.
โอเค พวกเราคือนักแสดงค่ะ อืม ไอ้ทำไมนะทำไมพวกเธอใส่ชุดผู้ชายล่ะครับ เอ่อ พอดีแสดงเป็นผู้ชายครับ อืม
Take us to our archenemy, Nightblade!
Yeah, yeah, go in.
อ่า อ่า โอเค เข้าไป
Those are some damn
อืม
You flash a little skin, we can probably get into anywhere in the city.
nice costumes.
I don't care if it works or not. I'm not making going out like this a habit.
Habit. <laughs> Oh, that's too precious.
I hate you.
ฉันเกลียดเธอ อืม บางคำก็แปลไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่แปล ขอโทษด้วยครับ เออไม่น่าเลย เอ้ายังไม่เข้ามาเลย สายหยุดหน้าเล็บนะเนี่ย อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
This looks like the right place.
สวัสดี นั่นคือผมนั่นคือฉันเองนั่นคือฉันเอง นี่ไง เอาครับเอาครับ สวัสดี
I'm Nightblade. I have no fear.
ฉันไนเพ รส
I will save Marion. I will destroy Mister X.
Hey, you guys want to do some warm-ups before we shoot? You look familiar.
Really? Let's get out of here.
<laughs> ถึงกับอึ้งอะดิ
Very subtle.
Next time you punch him, it's very soothing.
What?
Make them all pay.
What's going on?
Is he gonna be all right?
He's taken thousands of hits on his show. He'll be fine.
And if he isn't?
ผมละเกียด
Then I'll feel bad for like two whole minutes.
ที่หลอกนี้
I'm still the best.
พวกตายยากเกลียดสุด
Are, are we rolling?
ๆอยากขวางกระสุน
Don't get cocky.
โดดไม่ได้ด้วยนะอืม
You'll never stop me.
เธอไม่สามารถหยุดฉันได้ เยอะไปเยอะไปเยอะไป
Order.
Are all these guards just for Burke? Can you say overkill?
I'm not surprised. Publicity is the key to taking a city.
Some guns and a few high explosives tend to get the job done too.
Yeah, a coma and three friends dead? It really worked out for you.
หลังเข้าเหรอ
Way to kill the mood. Huh.
Candidates! Is that you? That wasn't in the script.
ตัวไหนยิงอีกตัวนั้น
Please give me a challenge.
Are we
วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยไม่ไกลไม่ไกลหลังหลัง
improvising?
Uh.
วิ่ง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 
Don't rip the outfit!
เกือบจะตายแล้วไง <laughs> โอ เค
Looks like they're all over the entrance.
Then we keep heading down.
ตายตายไปเถอะพวกนี้ขอร้องล่ะจะได้ไปง่ายๆ
I'm on my own over here.
ไปไกลๆ เถอะ
Is it too much for you?
พวกไหนยิงเองเนี่ย ขอเลือดก่อนขอเลือดก่อนอย่าเพิ่งยิง โอเคแต่ง ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ เลี้ยง
Must be a way out of the garage!
ตายยากนะเนี่ย วิ่ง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 ขึ้นลิฟต์บ๊ายบาย
Buckle that asshole in!
เอาปืนขู่ <laughs> ไหนเป็ด
Impressive. What now?
We get back to the crib and dump him with Pierce and Shaundi.
And if he wakes up?
With an outfit like that, use your imagination, honey.
<sighs> I'm killing Pierce.
อือหือ อือหือดูดูดูมันยิงดูมันยิง นี่คนเขามีอะไรตัดเอาอะไรครับ
Great work, guys.
ปึ้งไงเอาดิ
You know this is a straight-up kidnapping, right?
Why?
Really? Do we need to spell it out?
หยุดข้าไม่ ได้หรอก
You're not gonna get away with this. Uh, Stag, my agent, and the Night Bladettes, they'll come looking for me.
Night Bladettes?
ไม่มีใครหยุดข้าได้แล้วตอนนี้
You don't want to make Shaundi jealous, do you?
Shaundi's here?
ว่าวบิน ใหญ่หักหัวครับอย่าหักหัว ขอทางหน่อย ไม่ติดในตัดรัวๆถึงเวลาลอยเพื่อน โอ้จอดได้เนียบมากอือหือดูดูดู การจอดแบบเนียบเนียบสุดๆ
Check the bodies.
ตรวจสอบร่างกาย ตรวจสอบ อืม
Get me Monica Hughes. They have Burke.
What? Well, find him, goddammit!
I assure you, ma'am, we'll get him back.
พวกเราจะเอาเขากลับมา อืม โอเค งั้นต่อภารกิจเลย เก็บเงินก่อน <laughs> โอเค ไปกันเลย แตกปาร์ตี้ เอาตรงๆนะ อยากเล่นแบบ co-op นะ แต่ว่า
Put the gun down. I won't run.
Yeah, I'm good.
I felt that the moment we met. That connection.
What?
Forbidden love.
Oh my god, can I just shoot this guy?
Shaundi, play nice now. You got the stuff, Pierce?
Allow me, friend.
You did that on purpose.
All right. Let's go stag hunting.
คืออยากเล่น co-op เหมือนกันนะ แต่ว่ามันช่วยไม่ได้ เพราะ ถ้าแหลกก็ไม่ต้องมัน
Think you can pick a fight with Stag by yourself?
You have a booty call to get to?
Gonna pick up a surprise for Stag. You know how to use a Molotov?
มีให้เลือกคันไหมเนี่ย
Pierce, it's a fucking bottle.
Jesus, I was just asking.
ผมเลือกกันหนึ่ง
Gotta pay attention.
เอ้ย จะขับเฟ้ย เอา เอาไปซะละ เอาคันนี้ก็ได้ เออ
Tween girls cried out in heartbreak as the rumor of Josh Burke's kidnapping spreads. The idolized actor who portrays the vigilante vampire Night Blade was reportedly forced out of the studio at gunpoint and thrown into the back of a vehicle.
คันเมื่อกี้น่าจะขับง่ายกว่า เยอะเลย
At this time, it is unclear if Burke is alive or dead. Support sites are popping up on the internet by the hour, begging those responsible to let the actor go, while opponents of the violence seen on the show are claiming
อื ม นั่งฟังข่าว
this is karmic retribution.
<laughs> คิดได้เนาะ
This is Jane Valderrama with your Steelport Celebrity Gossip.
อืม อย่าชนดิครับ สวัสดีครับผมกลับมาอีก
Molotovs and tapestries, a perfect match.
แล้ว ระเบิดไฟไปกิน บุ้ม
Our guests are coming. The party favor's all set?
Yes. Be careful not to set off the bombs when you get close. I'll be monitoring Stag's approach from our security room.
รีบบอกที่หมายมาดิ ครับอืม ผมจะตายกับอะไรไม่ดีเนี่ย
Sure beats dancing.
เสียใจผมมีในตัด <laughs> ตามมาไม่ทันหรอก พากลวยมาด้วยไหม ยังตามทันอีกเหรอเนี่ย เอาจริงดิ เอายังตามทันอยู่อีก อุ้ย อย่าเฉียวเฉียวอย่างนั้นเถอะ หรือไม่ก็ชวนนะอย่าเลยขอร้อง ขี้เกียจ ถึงว่าดิฟแมตึง ตึง โอ้ย อย่ายิง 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 เปิดประตู ปุ๊บ โอเค นี่แหละที่ต้องการ บาสก้า เตรียมพร้อม เยี่ยม
All right. Use the rocket launcher I left to set off the bombs when Stag gets close.
Someone had better buy me a drink.
ว้าว อะไรเนี่ย ว้าว เป็นของที่เล่นง่ายจัง
Go help Viola. I'll watch this side for trouble.
ไวโอล่า ไวโอล่า เฮ้ย
Make them all pay.
อืม เร็วจังจะตาย
Looks like they're focusing on the south side.
I remember this one.
You plan on using those car bombs?
เยอะจริง อ๋อ งี้นี่เอง รู้แล้ว รถที่ตั้งตั้งอยู่นี่คือระเบิดนี่เอง คาร์บอม
Sniper, south side!
ระเบิดไฟ infinity ก็ปาเล่นเลย อืม อยู่นิ่งๆไม่เป็น double kill
They've sent a tank to the north side.
อือหือ อุ้ย เยอะเยอะ
It always feels good to kick ass.
เยอะเยอะเกิน เยอะเกินเยอะครับ เยอะ เยอะ เยอะ
Boss, I'm on my way back. You'll love our new toy.
เฮ้ย อย่าไปโดนมันดิ
I'm impressed!
A little help down here. Got a tank on me. Get down there before someone kills Pierce.
ชิชิชิ
Hurry! I'm not lasting much longer on my own out here.
<laughs> They ain't getting up.
I love action.
Damn! Glad you came along when you did.
Sweetie, just tell me the surprise was worth it.
Hell yeah! Let's head up and I'll show you.
วิ่งเหอะงี้ อืม โอ้ยโอ้ยเลื่อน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 จะตายแล้ว จะตายแล้ว อู้
It's a laser targeting system. Who wants to call down an airstrike?
มาทีเนี้ย
Ooh, ooh, I do!
ได้ของดีมาละ
Fuck right.
เอาไปกิน ระเบิดระเบิดระเบิดไปเลยไป
Please give me a challenge.
อืม ตายตายซะ
I see aircraft coming in!
Way to one-up us, Stag.
ปาร์ตี้ไงปาร์ตี้ เครื่องบินอีกแล้วเหรอ
Sure beats dancing.
พวกข้างบนนี้ต้องโดนบาสก้า พวกข้างล่างนี้ต้องเจอ
Stack's broken in!
ตูมแตกแตกเข้ามาสแต็ก ช็อตกันไล่ดีกว่า เฮ้ยตกใจ โอ้ยตบทำไมนี่
We can't hold them back!
We can't hold the line!
Get to the roof and let's get out of here.
Their damn unit's rotten.
อื ม Go to Shaundi.
Surrender, kid. We got the perimeter.
Yeah? We got your poster boy.
I want Stag out of my city.
Not gonna happen. Stag's mission is to eradicate the gangs in Steelport. But where to focus the firepower is my call. Release Burke and we'll hammer the Syndicate for a while. Give you boys a little breathing room.
คือเราต้องการจะให้มันออก
How you want to play it?
เราจะไม่เชื่อ พวกมัน
No longer shall I hide from my one true love and her cause. Allow Shaundi and I to be together, and I swear her enemies will be my enemies.
Oh, no, no, no. Fuck, no. Don't even think about keeping this prick around. I will lose my damn mind.
You have sixty seconds to decide.
อ๋อ อืม ตูไม่สนหรอกเพราะตูเคลียร์มาแล้ว เอาไป เราจะไม่
Prepare to open fire on the building.
เดี๋ยวนะ อ๋อ
I got Burke! Just jump! Move it, people!
เฮ้ย ยิงไม่ได้ด้วย มันได้โดดลงไปนี่หว่า ลืม เกือบตายแล้วไง วิ่งกลับเข้าไปเฉย อืม เพราะยังไงพวกนี้ ก็ไม่
Kia, do you read me?
ซื่อสัตย์หรอก
I see congratulations are in order, Commander.
Not quite. The Saints are still at large. I'm sending some intel over. I need leverage on the Saints. Bring in the target for questioning.
They're going to run to ground. Digging them out won't be easy.
If it were easy, I wouldn't waste your time.
Understood, sir. I'll find her.
โอ้จะหาชอนดี้เหรอ ที่ปิดปิ้นใหม่นะ โอเค งั้น ก็ฝากกดไลค์ เดี๋ยวนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดดูคลิป อืม กดเข้าแนว เออ โอเคนะครับ งั้นก็ขอฝากด้วยนะครับ เรื่องแนว เรื่อง ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็ลองก็เมนได้นะครับ ก็แค่เมนไปแต่อย่าด่าเลย ผมก็แค่มือใหม่ มือใหม่หัดขับอะไรเงี้ย อืม งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ พบกันใหม่ เดือนหน้า เฮ้ย ไม่ใช่ พบกันใหม่คลิปหน้า Saints Row part ที่เจ็ดเอ้ย ไม่ใช่แปดเอ้ยเก้าเก้าดิ เออสิบเออ part หน้า อืม เอาง่ายๆ part หน้า ก็ติด ช่วยๆกันติดตามนะครับ อืมสำหรับวันนี้ ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย